สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พามาชมความสดเจ้าเสือขาวนะครับ นี่นะครับ อันนี้ไก่อ่อนนะครับ เดี๋ยวเสาร์นี้ว่าจะออกสองอันนะครับ ไก่หนุ่มอยู่ครับ เป็นไก่เดินๆ นะครับ หนัก สดครับ สภาพร่างกายสด นี่แดงดี เป็นไก่หน้าหงอนนะครับ มีเหลี่ยมนะครับ พอเขาโดนปุ๊บเสียเหลี่ยมนะครับ เขาจะวิ่งหาเหลี่ยมนะครับ เป็นไก่ฉลาดนะครับ เดินได้แล้วก็ชิงฉากได้ เดี๋ยวเสาร์นี้น่าจะได้ออกแน่นอนครับ น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาด ส่วนในตัวข้างหลังนู้นไก่อ่อนครับ ไก่อ่อนจัดเลยครับ รอครอบรออายุไปก่อนครับ นี่ เนื้อหนังสดสมบูรณ์ครับ ก็ฝากเพื่อนๆ ติดตามมาด้วยนะครับ ผมก็เพาะเองเลี้ยงเองเปรียบเอง วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ เพื่อนๆ ก็สวัสดีครับ